เราจะทำจุลินทรีย์กัน ปกติเราต้องใช้เวลา 20-30 วัน
ค่ะ
แต่ของครูเนี่ย7วันใช้ได้ ประเด็นของเราคือเราต้องการเอาไปย่อยสลายฟางใช้วัสดุ 30 กิโลกากน้ำตาล 10 โล น้ำ 10 ลิตรต่อพอด1ซอง วันนี้ก็จะใช้สูตรวิธีการใช้น้ำหมักชีวภาพเก่า เราจะใช้พอด2สามารถหมักในน้ำได้ไม่มีการเติมอากาศได้ กลุ่มที่ 3 ก็เป็นกลุ่มที่ใช้บำบัดน้ำเสีย ตัวที่ 4 นี่คือเป็นจุลินทรีย์กลุ่มยีสต์ ตัวที่ 4 ก็คือพอด7นะ
ค่ะ
พอด6นะพอด7พอด7เนี่ยเขาใช้เลยบอกว่าเอาไว้ย่อยสลายพวกสมุนไพร
อืม
สำหรับทำยาควบคุมกำจัดวัชพืช แต่ครูเองเอามันทุกอย่างเนี่ยมารวมกันในหมักตรงนี้เพื่อต้องการจุลินทรีย์เยอะนั่นมันก็เลยจะทำให้แก้ปัญหาเรื่องแก๊สมีเทนเป้าหมายหลักนะแก้ได้เลยนะดินจะไม่เน่า 2 ย่อยสลาย ฟางได้เร็วขึ้น ยิ่งย่อยสลายเร็วเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็นปลดปล่อยเป็นธาตุอาหารให้ข้าวเราได้เร็วเท่านั้น